ใครใช้ Samsung Galaxy S23 อยู่เนี่ยเช็คอัปเดตกันด่วนเพราะว่า AI มาแล้วนะครับ
S23 แบบเราก็ไม่ยอมตกรุ่นรีบกดอัปเดตด่วน
หลังจากนั้นนะคะ เราก็อยากทดสอบความฉลาดของ AI นะคะ ว่ามันจะฉลาดมากแค่ไหน เปิดด้วยรูปแฟนเราก่อนคนแรกเลยสมมตินะคะว่าเราอยากจะตัดรูปแฟนของเราเนี่ยออกจากชีวิต
สม
ออกจากรูป ออกจากอัลบั้มรูป ออกจากโทรศัพท์ของเราทั้งหมดอยากรู้เหมือนกันนะคะว่า
ก็
AI เนี่ยมันจะเติมภาพส่วนที่ขาดหายไประหว่างช่วงขั้นบันไดได้จริงหรือเปล่ามันจะฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอที่เติมภาพที่ส่วนหายที่เรากำลังจะลบออกไป
คือมันจะ
และพื้นหลังของเราที่มันหายไป มันจะเติมได้จริงๆหรองั้นเราก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ
อ่ะ
เราก็จะลบแฟนเนี่ยออกจากรูปนี้ไปแล้วอยากได้แค่วิวไม่อยากได้คนหลังจากนั้นนะคะ
คน
เราก็กดคำว่าสร้างแล้วก็รอดูผลได้เลย ว้าวแกขั้นบันไดเหมือนเดิมเฮ้ย AI มันรู้ได้ไงวะว่าขั้นบันไดมันต้องแบบนี้แล้วโซฟาข้างหลังที่ถูกทับไปมันจะต้องเป็นสภาพแบบนี้อะมาทีนี้เราก็ลองรูปถัดไปนะคะ เป็นรูปของลูกซันจิของเราสมัยเด็กน้อยนั่นเอง เราจะตัดซันจิพร้อมตุ๊กตาหมีเน่าของเราออกนะคะ จากนั้นกดคำว่าสร้างแล้วก็รอดูผลได้เลยว่า
คะ
AI มันจะเติมภาพ <gasps> โอ้ my god นี่ก็คือผลลัพธ์นะคะคิดว่ายังง่ายเกินไปอยู่มาดูภาพที่ยากกว่านี้ค่ะ
แต่
คือภาพนี้ คือที่บอกว่ายากนะคะ เราไม่ได้ต้องการจะเอาซันจิออกทั้งตัว แต่เราจะออกแค่ปลอกคอหรือ collar cone อันนี้ เราก็จะใช้ปากกานะคะเลาะแต่ขอบ collar cone หรือว่าสิ่งที่เราต้องการตัดระหว่างรอบคอของซันจินะคะ เอาจริงๆ AI มันจะรู้หรอว่าระหว่างคอซันจิลงไปที่มันถูกปกคลุมอยู่เนี่ย มันจะสภาพเป็นยังไง หลังจากนั้นเราถอดออกแล้วนะคะ ก็กดลบนะคะ แล้วก็ลองกดสร้างดูนะคะ ทุกคนว่า AI มันจะเติม <gasps> โอ้ my god เฮ้ยแก พอแหวกเข้าแหวกออกมันก็เนียนอยู่เด้อ คือแบบมันรู้ได้ไงวะ ว่าขนลูกฉันเป็นแบบนั้นอะทีนี้ภาพต่อไปก็ง่ายแล้วสิ เพียงแค่อยากจะลบกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกเพราะเราอยากโดดเด่นอยู่กลางถนนผู้เดียว ยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว อันนี้ก็คงง่ายๆแล้วแหละ ก็คือนี่จ้ะขีดไปเลยตีกรอบไปเลยสี่เหลี่ยมข้างหลังนี้ฉันจะลบออกให้หมดจ้ะ กดสร้างแล้วก็รอผลนะคะ มันจึ้งมาก หมดปัญหาเรื่องใครที่จะเข้ามาแย่งซีนนะคะมันจึ้งมากนะ มันฉลาดกว่าลูกฉันอีก ฉลาดกว่าซันจิซันนี่อีกนะเนี่ย มาค่ะ ทีนี้ดูภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพกระปุกยาดมนะคะ สิ่งที่อยากรู้ก็คือแค่ว่ามันจะต่อนิ้วให้เราได้หรือเปล่า อันนั้นคือสิ่งที่สงสัย และผลปรากฏว่า อะไรกันครับเนี่ย รูปอะไรอ่ะ <laughs>